สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ดี ไอ วาย by Hobbyland naradacrafts ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำกระเป๋า Pik Pak กันนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นปาก Pik Pak แบบตรงนะคะ เป็นตัวบิดแบบปีกนกนะคะ ตัวนี้สามารถใส่บัตรใส่เหรียญใส่แบงค์ได้เลยนะคะ ด้านข้างจะไม่มีรูสอยนะคะ เป็นตัวยึดด้านข้างแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ขนาดพอเหมาะนะคะ พกพาสะดวก สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้ผ้าที่น่ารักน่ารักทำนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีไม่มากเช่นเคยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆและลูกค้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ตัวไหนสามารถทักไปได้ที่ Facebook แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี naradacrafts นะคะ มีโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูอุปกรณ์และวิธีการทำได้เลยนะคะ ค่ะ และนี่นะคะ แต่ละชิ้นส่วนนะคะ ก็จะมีชิ้นข้างอยู่สองชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นตัวหนึ่งชิ้นนะคะ ในหนึ่งเซตหนึ่งชิ้นตัวนี้จะประกอบไปด้วยใยสปริงนะคะ เราใช้ใยสปริงเพราะว่ามันจะอยู่ทรงสวยนะคะ แล้วก็ผ้าชิ้นนอกค่ะ แล้วก็ผ้าซับในนะคะ ทั้งสามส่วนก็จะประกอบไปแต่ละชิ้นเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำผ้าชิ้นนอกกับใยสปริงนะคะ ประกบด้านผิดของผ้าชิ้นนอกเข้ากับใยสปริงนะคะ ใครจะคิ้วคิ้วได้ตอนนี้เลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะนำผ้าซับในค่ะ ประกบด้านถูกชนกันแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เย็บโดยรอบเลยค่ะ แล้วก็เว้นช่องกับผ้าไว้นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บกันทั้งสามชิ้นส่วนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็เย็บโดยรอบทั้งสามชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะตัดใยนะคะ ที่มันเป็นบริเวณที่เราเผื่อเย็บไว้นะคะ ตัวนี้เราจะตัดเท่าแพทเทิร์นแล้วก็เผื่อเย็บไว้เซนหนึ่งนะคะ เราก็จะเล็มใยด้านนอกที่เป็นเซนหนึ่งออกไปเลยนะคะ ระวังอย่าโดนตะเข็บรอยที่เราเย็บด้วยค่ะ ค่อยๆเล็มออกแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเว้นช่องกลับไปด้านบนนะคะ นิดนึง ก่อนที่เราจะกลับผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอยพันริมกันก่อนนะคะ วิธีนี้จะช่วยไม่ให้ผ้าซับเหลื่อมออกมาจากชิ้นงานค่ะ ตัวนี้เราตัดแค่ส่วนของผ้าซับนะคะ สำหรับผ้าชิ้นนอกเราจะไม่ได้ตัดนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ผ้าจริงเราไม่ได้ตัดนะคะ ตัดแต่ตัวที่เป็นซับใน เราจะตัดเสมอกับรอยที่เราเผื่อเย็บไว้พอดีนะคะ เออไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ตัวนี้เป็นตัดเสมอกับรอยที่เรา จะกลับผ้านะคะ ช่องที่เราจะกลับผ้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวจากนั้นเราจะมาสอยเก็บ พันริมผ้ากันนะคะ เริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะ เอาที่ถนัดได้เลย อย่าสะกิดใยเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะทะลุไปด้านบ้าผ้าชิ้นนอกนะคะ สะกิดพอแค่มัน ยึดได้ก็พอนะคะ ส่วนที่เราจะกลับผ้าเราจะไม่เอาลงมานะคะ ส่วนผ้าซับตัวนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเรามันจะไม่มีช่องกลับผ้านะคะ พับให้รอยตะเข็บเสมอขอบพอดีนะคะ ตะเข็บขาวๆที่เราเย็บ เมื่อถึงมุมนะคะ เราก็จะพับเลยค่ะ พับทบแบบนี้เลยนะคะ ก็สอยไปเรื่อยๆเลยนะคะ โดยรอบหมดเลย ทั้งสามชิ้นเราจะทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ วิธีนี้จะไม่ให้ผ้าซับเหลื่อมออกมาจากชิ้นงานของเรานะคะ สอยแบบห่างๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องถี่มาก ตัวนี้เราใช้ด้ายธรรมดานะคะ ด้ายวีนัทก็ได้ค่ะ เราจะเย็บติดแบบนี้ไว้เลยนะคะ เราจะไม่เอาออกแล้ว นะคะ ก็สอยไปเรื่อยๆจนสุดนะคะ เลยนะคะ เราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเดี๋ยวเรากลับผ้าด้านถูกออกมาเลยค่ะ มันเป็นงานชิ้นเล็กควรจะมีกรรไกรกับผ้าไว้นะคะ จะได้สะดวกและชิ้นงานจะได้ไม่ ยับเยินจนเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้ปากกรรไกรตัวนี้ดันๆตรงที่มันเป็นมุมผ้านะคะ ค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะสอยปิดช่องกลับผ้าค่ะ ตัวนี้จะได้ชิ้นข้างมาแล้วนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำทั้งสามชิ้นตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ และนี่เราก็ได้เย็บกลับผ้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดช่องกับผ้าเรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มประกอบกันเลยค่ะ ก่อนที่จะประกอบเราก็จะมาร์กจุดกึ่งกลางไว้นะคะ นะคะ มาร์กจุดกึ่งกลางให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เราจะจับโดยที่ให้ผ้าชิ้นนอกนะคะ ชนกันแบบนี้ แล้วก็ใช้ตัวหนีบนะคะ หนีบไว้ ให้จุดกึ่งกลางเขาชนกันเลยนะคะ ค่ะ หนีบทั้งสองข้างเลยก็ได้ค่ะ เราจะสอยรอบแรกก่อนนะคะ สอยผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกก่อนนะคะ ค่ะ อุปกรณ์สำคัญของเราจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นปอกนิ้วนะคะ ปอกนิ้วเล็บนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยดันก้นเข็มนะคะ เข็มมันจะได้ไม่ปักมือเรา เดี๋ยวมาเริ่มสอยจากจุดกึ่งกลางกันเลยนะคะ แล้วก็จะเก็บปมด้ายไว้ด้านในก่อนค่ะ นี่นะคะ เก็บปมด้ายเสร็จปุ๊บก็สอยผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกไปเลยค่ะ จะไปทางซ้ายหรือทางขวาก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย ตัวนี้ก็สอยถี่ๆนะคะ ยิ่งถี่งานจะยิ่งเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นสอยรอบที่สองจะเป็นสอยผ้าซับในกับผ้าซับในนะคะ อันนี้สอยรอบแรกผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นนอกนะคะ ดึงแน่นๆเลยนะคะตัวนี้ ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสอยทั้งสองข้างให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ และนี่นะคะ เราก็ได้สอยทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาสอยซับในกับซับในกันนะคะ วิธีการสอยซับในกับซับในนะคะ ก็สอยแบบซ่อนด้ายหรือว่าขั้นบันไดนะคะ อันดับแรกก็เก็บซ่อนปมด้ายไว้ใต้ผ้าก่อนนะคะ แล้วก็สอยย้อนขึ้นไป นิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วจากนั้นก็สอยกลับลงไป เพื่อตรงนี้ตรงมุมจะได้แข็งแรงนะคะ ตัวนี้เราจะสอยไปสอง สามฝีเข็มก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงนะคะ หรือว่าจะสักห้าก็ได้ค่ะ สักห้าเข็มนะคะ แล้วจากนั้นก็รูดแบบนี้นะคะ มันก็จะสนิทแนบแบบนี้เลย ค่ะ จากนั้นเราก็สอยต่อเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าก็พอนะคะ เดี๋ยวเราสอยเยอะเดี๋ยวมันจะรูดยากนะคะ นะคะ มันก็จะแนบสนิทแบบนี้เลย แล้วก็จะสอยเรื่อยๆนะคะ จนรอบเลย แล้วก็อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ นี่เราก็สอยซับในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กลับผ้าด้านถูกออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อด้วยการประกอบเข้ากับปากปิ๊กแป๊กนะคะ ปิ๊กแป๊กรุ่นไหนที่ช่องมันแคบนะคะ เราสามารถ ใช้ค้อนนะคะ ทุบตัวผ้านะคะ ให้ขอบมันบางนะคะ ให้มุมตรงนี้มันบาง เพราะมันจะมีปัญหาตรงมุม เพราะว่ามันจะเป็นจุดพับของผ้านะคะ มันจะหนา เราก็ใช้ค้อนนะคะ ทุบๆนะคะ อย่าทุบแรงนะคะ เดี๋ยวผ้ามันจะขาด นะคะ ค่อยๆทุบแบบนี้นะคะ ทุบให้มันแบนลงนิดนึงนะคะ มันจะได้สอดเข้าไปในตัวช่องของปิ๊กแป๊กได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะยัดเข้าไปได้ ง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือว่าใช้อุปกรณ์ปลายแหลมช่วยแทงเข้าไปก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เข้าไปละ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้หมุดนะคะ ยึดปากปิ๊กแป๊กติดกับตัว กระเป๋า นี่ค่ะ ยึดไว้เลยค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะ ใช้ประกอบสายกระเป๋าก็ได้ ใช้ประกอบปิ๊กแป๊กแบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องมีติดไว้นะคะ สำหรับใครที่ชอบทำปิ๊กแป๊กนะคะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะยึดอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ วิธีทำ สำหรับปิ๊กแป๊กที่ไม่มีตัวสอยด้านข้างนะคะ จะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่เสียเวลาสอยด้วยนะคะ สอยแค่ตรงปากอย่างเดียวเท่านั้นเลย ค่ะนี่นะคะ แล้วก็ยึดเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะสอยกันเลยค่ะ วิธีการสอยนะคะ เราก็จะเก็บ ปมด้ายไว้ใต้ผ้านะคะ จากนั้นก็ จิ้มออกมารูที่หนึ่งเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จิ้มลงไปรูที่สองเลยค่ะ แล้วก็จิ้มกลับไปรูที่สองนะคะ แต่ว่า ด้านในจะไม่จิ้มรูเดิมนะคะ จะด้านข้างนิดนึง นะคะ จากนั้นก็ไปรูที่สามนะคะ แล้วก็จิ้มขึ้นมารูที่สาม แต่ว่าเข็มก็จะคนละรูนะคะ กับด้านหลัง นะคะ แล้วก็สอยไปตามรูของเขาแบบนี้นะคะ เรื่อยๆ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าข้างหลังจะเป็นจุดไข่ปลาเล็กๆแบบนี้นะคะ